สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH ครับผม วันนี้ผมจะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีครับ ที่ได้รับรางวัลมหาวัชระ Kraken Maha Vajra นั่นเองครับนะมีตัวอย่างให้ดูไหมเนาะ ดูสิ อ๋อผมมีนี่ลืมไปครับโทษที Kraken Maha Vajra ครับ ซึ่งวันนี้จะรู้กันแล้วนะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีทั้ง 5 ท่าน แต่ก่อนอื่นครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูครับ เพราะว่าลงคลิปการเล่นไปแล้วเนี่ย มีน้องๆคอมเมนต์เข้ามานะครับ บอกว่าชอบมากเลยนะครับ ลงคลิปการเล่นแบบ เรียวๆแบบชัดๆสบายๆครับ ไม่ตัดต่ออะไรแบบนี้ ผมก็จะมาเล่นให้ดูครับ เกมนี้จะเล่นกันแบบปกติเลยนะ ไม่มีตัดครับ เล่นจริงจับจริงครับ พอจบเกมนี้แล้ว ก็จะไปประกาศรายชื่อกัน ไปลุยกันเลยนะครับผม ดูซิว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะไปเล่นแบบธรรมดาแล้วกันนะครับ ไปเล่นแบบธรรมดาไปเล่นตะลุมบอลเลยแล้วกัน ตะลุมบอลไม่เอาธรรมดานี่แหละ ปกติผมไม่ค่อยได้เล่นตะลุมบอลเนาะ แต่ตอนนี้ติดภารกิจตะลุมบอลครับ นะครับ ไม่มีการตัดนะฮะ รอช้ารอนานยังไง เล่นจบเร็วยังไง เจอโปรยังไง เจออะไรยังไง ไม่มีการตัดทั้งนั้นครับสำหรับคลิปนี้ ไปลุยกันเลยฮะ หมับแน่นอนครับ ตอนนี้เห่อมามากครับ เห่อเขาเรียกเห่อมามากก็เราก็จะเอามาลงมาก่อนเลยเป็นตัวแรกนะครับ เป็นเกมเดสแมทครับ อ้าวเฮ้ย ช่วงนี้ฝนตกพายุเข้านะครับ เพื่อนๆก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆไปครับ ปึ๊บปล่อยทิ้งไว้ก่อนครับ ไม่มีอะไรอยู่แล้วฮะ เพื่อจะไปหาจุดยืนที่เหมาะสมครับ ตอนนี้ครับ ปล่อยไปงั้นแล้วครับ เพื่อให้เราเดินเร็วขึ้นนั่นเองครับ ไม่มีอะไรฮะ ปล่อยไปงั้นเองครับ แล้วเราก็จะคอยลบอุ้ยมาแล้วครับ ยิงตรงนี้ฮะ ให้ติดล็อกครับ เพื่อให้ป้อมเรายิงรัวๆฮะ นะครับ ถ้าติดล็อกขาเมื่อไหร่นี่รู้เรื่องนะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะ แบบนี้ครับ ยังไม่ติดครับ ตัวนี้อันตรายนะครับ เดี๋ยวยิงเราแน่ครับ ดูแล้วโอ้ยเพื่อนมายิงครับ โอ้โห ระเบิดเลย ไปก่อนครับ ไปก่อนครับ ไม่เป็นไรฮะ เราเล่นแบบว่าใจเย็นๆ รู้สึกว่าคู่ต่อสู้จะค่อนข้างบุกครับ เราต้องยืนเหมาะๆฮะ เพราะว่าพลาดท่านี่โดนยิงรวดเดียว อาจจะมีเสียชีวิตกันเลยนะสำหรับเจ้ามา เรียกว่าใจเย็นๆไปก่อนครับนี่ครับ นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะระยะเรานี่ อ้าวล็อกขาแบบนี้ครับ ปล่อยป้อมไปเลยครับ ปล่อยป้อมไปเลยฮะ แบบนี้ครับ นี่ครับ1คิวฮะ อุ้ยเพื่อนโดนระเบิด ตรงนี้ครับ ระยะ400ครับ เดี๋ยวก่อน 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 อ้าว ยิงอย่างนี้ครับ ติดล็อกขาไหม นะครับเราใส่ถ้าติดล็อกขานี่คืออาหนาเพื่อนลุมใหญ่เลย โอเคฮะ ตรงนี้ครับนี่ครับผมว่าเดี๋ยวโดนวาร์ปมาแน่ เราหลบกันดีกว่าครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมไม่ต้องไปรีบจังหวะจะได้มันได้เองนะทุกคน เฮ้ยเกมแรกของวันด้วยนะ ตื่นมาปุ๊บก็ นั่งเล่นกันเลยครับอ้าวนี่ครับ อุ้ยโดนยิงฮะนี่ครับออกไปตรงนี้ครับโอ้เซราฟครับ เซราฟเล่นผมแล้วครับนี่ฮะ อุ้ยโอ้โหนี่ครับ รีบนั้นครับยังไงฮะ ทิ้งป้อมไปครับหลบก่อนครับพิสมาแรงครับหลบก่อนดีกว่าฮะ อันตรายครับอันตรายครับ หลบก่อนครับถอยก่อนเพื่อน ถอยก่อนเพื่อน โดนยิงเสยมาแบบนี้ครับ รู้สึกจะมีคนจับผมครับ เพื่อนเราจับหรือใครจับไม่รู้ครับออกมาข้างนอกดีกว่าครับ เฮ้ยทีมนำอยู่ครับ นี่ฮะรักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะ เดี๋ยวรอให้คู่ต่อสู้นั้นสติแตกก่อนครับแล้วเราก็ค่อยจัดการ นี่ฮะจังหวะนี้เอ้ย เขาหลบไปก่อนนะ อันตรายครับอยู่โล่งๆแบบนี้ฮะ เราต้องใจเย็นๆครับเย็นที่สุดเท่าที่จะเย็นได้ฮะ สกอร์ยังสูสีครับแล้วก็เวลายังเหลือ ไล่เก็บทีละเล็กทีละน้อยไปครับ ไอ้บนหลังคาตัวนี้ยังไงเนี่ย ไม่ออกมาละนั่นปืนโค้งครับกะแล้วเชียว ว่าปืนคุณต้องโค้งแน่นอนถึงได้หลบซ่อนแบบนี้ครับ นี่ฮะยิงครับล็อกขาครับ โอ้โหโดดแบบนี้ครับลองหนไม่เป็นไรฮะ อุ้ยอุ้ยยิงที่สูงเหรออุ้ยอุ้ยต้องหลบครับต้องหลบอย่าให้โดนอย่างเดียวครับ ยังไงฮะ โอ้โหลาสแตนผมทำงานแล้ว แย่เลย เสียดายครับ เรียบร้อยแตกเลยครับ เพื่อนจัดการแตกครับนี่ฮะ เรายิงบนหลังคาแบบนี้ฮะ เติมเลือดก่อนดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยพิสมาครับอุ้ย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 โอ้โหแตกเลยโอ้โหกะจะเล่นมายาวๆซะหน่อยแถวนี้ใจร้ายมากครับ <coughs> ขออภัยด้วยครับ จังหวะนี้ครับไปเพื่อน ยิงนะครับอย่างนี้ไม่ต้องเกรงใจกันแล้วฮะ สายบูมาแล้วครับ นี่แหละฮะ เดสแมทครับ ยังไงอะฮัลโหล ยังไงฮัลโหล อุ้ยโดนยิงตรงนี้ครับ กลัวที่ไหนอะ กลัวที่ไหนอะฮัลโหลมาดิ กลัวที่ไหน อันแน่แมงป่อง แมงป่องยิงหนักยิงหนักยิงแน่นยิงดียังไงยังไงใครจะไป เกือบ เกือบลังเกือบเดท โอ้โหวันนี้เป็นอะไรเนี่ยมันมัวขี้ตาหรือยังไงอู้แตกเลย อ้าวอยู่ดีทำไมแตกครับทุกคน อยู่ดีทำไมแตก สงสัยครับไปต่อฮะ เส้นลาฟครับผมปืนโค้งเลยเหมือนกันนะขี้เกียจเปลี่ยนปืนครับจริงๆผมอยากจะไต่พันเชอร์อยู่แล้ว ขี้เกียจเล็งฮะจังหวะนี้ครับตื่นมาใหม่ๆหูตายังไม่ค่อยดีครับ จัดการตรงนี้ดีกว่าครับไททันตรงนี้ดีกว่าฮะ ทันไหมเนี่ยบินเร็วไปหน่อยป่ะ ติดอะไรเนี่ย ยิงโค้งไปเลยฮะ นี่ครับ ยิงนี่ครับผม ติดครับติดครับ เดี๋ยว12-10มาเราหลอยหลังดีกว่าทุกคนหลอยหลังดีกว่าข้างหลังเลือดน้อยครับแน่แน่แน่พิสมาอีกแล้วครับ ดูครับดูฮะอย่านะครับ ยิงผมไม่ว่านะครับอย่าให้ผมยิงคุณบ้างนะ ครับอย่าให้ผมยิงคุณบ้างนะครับ เฮ้ยมาดิครับ เข้าระยะแบบนี้ผมไม่กลัวนะฮะยิงเลยครับ เดี๋ยวคุณก็ลงแล้วฮะเรียบร้อยฮะอย่าครับอย่าฮะ อย่าครับ double kill ครับเมธว่าไง หลบครับเดิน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 หลบครับ triple kill ไปดิใครยิงผมโอ้โห มาจ่อยิงกันแบบนี้เลยเหรอเพื่อนโอ้โหมากันใหญ่เลยครับ 2-3 ตัวฮะ ลุมครับ ลักษณะนี้เป็นการลุมฮะ โอ้ยแตก <coughs> สะใจจริงๆเลยครับโดนลุมครับ ดุเดือดฮะเพิ่มสกอร์มาให้เพื่อนอีก3ตัวครับ ก็ถือว่าเป็นการเล่นแบบชิวๆนะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับเกมนี้นะก็เรื่อยๆครับเกม deathmatch พักนี้เพื่อนก็แคมป์กันเยอะไม่ค่อยมีใครบู๊ใครบุกนะครับ ได้เกราะจากเพื่อนมาแล้ว1จากยันแม่ครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆหลอยไปข้างหลังเหมือนเดิมครับ ผมมันสายบูอยู่แล้วจะมายืนดูอยู่ได้กระไร ว่าไปนั่นเลยนะครับ โอ้ ว้าวว้าวว้าวไปครับปับปับปับวิ่งช้าไม่ได้การครับต้องไปเร็วๆฮะเพื่อนต้องการความช่วยเหลือโอ้ลาก่อนเพื่อน ไปไม่ทันทุกคน อ้าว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 มาดิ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  ตัวที่ไหนครับ ตัวที่ไหนฮะบอกได้เลย โอ้โหโดนยุบไปกันครับครึ่งหลอดเลยอุ้ยลงมาใหม่ครับตัวนี้ลงใหม่ครับต้องดูก่อนอุ้ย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 หลบครับหลบครับ เขาใช้ตัวนี้ครับมันมีน่าจะเป็นคินเดอร์ นะทุกคน โอ้โหแมงป่องวับมาครับเพื่อนถึงก็ตายครับนี่ครับไอ้แมงป่องเลือดน้อยอยู่ตรงนี้ฮะ หลบดิครับยิงผมทำไมครับ แมงป่องเลือดน้อยครับ แอบอยู่ทำไมครับเจอกันแน่ฮะ ป่องจ๋า จ้าเอ๋ วับจะไปไหนครับ เข้าหลังเหรอ โอ้ยแตกโอ้โหเป็นอะไรเนี่ย ทำไมผมหันหลังหันเรียนอะไรช้าเหลือเกินนะทุกคนอุ้ยกดปิดว่าจะใส่โดน <laughs> ว่าจะใส่โดนไอ้นี่ซะหน่อยเนวิล่าซะหน่อยไปใส่ผิดเลยไปใส่โดนตัวใหม่ซะงั้นไม่เป็นไรครับ ยังไงทีมเราก็นำ นะครับทีมเราก็นำอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเกมแรกของวันที่ค่อนข้างโอเคฮะ เนี่ยกระตุกนะมีการกระตุกนิดนึงครับโอ้โหอะไรอย่างนี้ ยังไงเนี่ย กันเรียกได้ว่ามีการกระตุกนิดนึงนะเดี๋ยวจบเกมนี้แล้วนะครับผมก็จะไปประกาศรายชื่อกันนะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนั่นเองนะครับ ประกาศรายชื่อกันสักแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับมหาวัชระ นั่น ทำท่าจะมาแต่ไม่มา โอ้โดนยิงโดนยิงเติมเลือดครับ แตกเลยครับ บุกแล้วครับผม เป็นเรือของเรานั้นถึกทนอยู่แล้วศัตรูเหลืออยู่แค่2คนครับ ไม่น่าใช่ปัญหา นี่ฮะเผาเลย บินก็เผาครับเราต้องการคิวเพิ่มอีกสักหน่อยฮะ นี่ครับเผาเลยครับ ไม่ได้ฮะ พันชื่อแล้วไง แล้วไง กระตุกครับ กระตุกแบบนี้ไม่เห็นภาพที่แท้จริงฮะ ขอลำโพงครับไม่ใช่พันเชอร์ แต่ผมได้ยินเสียงพันเชอร์นะทุกคน อันน่ะอันน่ะแมงปองอีกแล้วครับลุมยิงผมทำไมอะแมงปอง คุณจะยิงผมไปถึงไหนครับ เผาครับ เผาฮะเนี่ยกระตุกครับเกิดการกระตุกฮะ จะได้ไหมไม่ได้ครับ สักคิวเลยนี่บอกแล้วต้องสักคิวดิใครยิงผมจังเลยโอ้อยู่นู่นครับ เผาครับ เผาครับ เผาอจุนนะเอาจุนก็เผาผมเช่นเดียวกันครับ ต่างคนต่างเผาครับ โอ้โอ้โดนยิงโดนยิงหนักครับโดนยิงหนักโอ้ล็อกขาด้วยนะแตกเลย ว้าเอาไททันลงมาก็ดีกว่าครับ อจุนใส่ชุดสวยด้วยนะไปครับ ไททันอินทราไม่ค่อยได้ลงเลยพักนี้ครับเล่นแต่ตัวธรรมดาครับ แม่พอลงมาหน่อยเดียวก็จบเลยโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูการประกาศรายชื่อกันเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็เข้ามาสู่เว็บไซต์การแจกของรางวัลของเราเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมว่าผู้โชคดีทั้ง5ท่านนั้นจะเป็นใครบ้างนะ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆครับจากผลของการใส่แฮชแท็กครับ RUNGCH ครับมีผู้โชคดีทั้งหมดเนี่ย ก็ประมาณ200 นิดๆครับนะครับก็โอเคฮะผู้โชคดีคนแรกก็คือคุณชาญหวังครอบกลางครับเป็นคนไทยแน่นอนฮะ คนนี้ยังไม่เคยได้รับรางวัลมาก่อนเลยนะครับผม ID ถูกต้องครับทุกอย่างโอเคแฮชแท็ก ถูกต้องครับก็รอรับของรางวัลกันเลยนะประมาณ 1-2 สัปดาห์ครับก็จะได้ของรางวัลครับคนที่2ฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บ คุณโอ้โห คาฮา อ่านไม่ถนัดครับตรงสื่อแปลกๆนะคาฮาน่าจะเป็นชาวต่างชาตินะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยอีกเช่นกันครับผมนะ ก็ได้รับรางวัลคาเคนมหาวัชระครับ เดี๋ยวไปดูคนที่3กันเลยฮะต่อเนื่องครับ ไม่ลีลาไม่ช้าครับอ้าวคุณธนชาติ แล้วก็มีเลข6อยู่ด้วยนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดยังไงขออภัยนะแต่น่าจะเป็นธนชาติแหละครับผมขอให้ได้ขอให้โดนครับคาถานี้นี่บอกได้เลยว่านิยมกันจริงๆฮะนะครับ ขอให้ได้ขอให้โดนนี่เป็นคาถายอดนิยมของช่องผมเลยหรือเปล่าแล้วสุดท้ายก็ได้ไปครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ กับคนไทยท่านที่2นะคุณธนชาติครับ แอปนี้ผมครั้งนี้ผมไม่ได้ให้ Google แปลเลยนะ ใช้เป็นภาษาอังกฤษเลยคุณสมศักดิ์อุปาลีครับผม คนนี้ก็น่าจะเคยได้รับของรางวัลผมมาแล้วนานมากๆแล้วนะครับ ตอนนี้กลับมาได้รับรางวัลอีกครั้งก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับนะ ก็ไม่ผิดกฎกติกาได้อย่างใดครับ เพราะว่าของเรานั้น ต้องถ้าได้ครั้งที่แล้วถึงจะไม่ได้ครับ เว้น2ครั้งนั่นเองนะ แต่ของเขานานแล้วครับ ไปดูคนต่อไปครับผม คนสุดท้ายฮะโอ้เป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่รู้อ่านไม่ออก แต่ก็ถูกต้องตามกฎกติกาครับ ขอแสดงความยินดีด้วย โอเคครับผมทั้งการเล่นเกมแรกของวันนะครับ แล้วก็การแจกผลรางวัลนั้นก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับเพื่อนที่กดติดตามนะครับ กด follow ให้กับผมนะ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ตอนนี้ก็ 6,000 ซับแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำกิจกรรมมาร่วมสนุกกันแน่นอนนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับผม